คลิปนี้ต้องบอกว่ามันพิเศษนิดนึงนะครับเผอิญว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับนักร้องนำของ Silly Fools ท่านที่สอง พี่เบนจามินจุงทับแนว คือก่อนหน้านั้นพี่เบนแกเปิด pre-order ครับ สตูดิโออัลบั้มวงดนตรีที่แกเคยทำก่อนที่จะอยู่ Silly Fools วงดนตรีนั้นมีชื่อว่า Metropol และแกก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแกจะ remaster อัลบั้มของ Metropol น่าจะจำกัดอยู่ที่ ห้าร้อย ชุดเท่านั้น แล้วก็ pre-order นะ ผมก็เลยจัดการ pre-order ไปกับแก แล้วก็ทิ้งระยะเวลาประมาณสัก สองสาม เดือน แผ่นของวงอย่าง Metropol เนี่ยก็มาส่งแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวให้ดู นี่คือสตูดิโออัลบั้ม Metropol มีแค่ ห้าร้อย ชุดเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ได้มีขายทั่วไปด้วย คือ Metropol อ่ะมันจะมีสมาชิกอยู่ สี่ คนหลักๆ แต่ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันน่ะ หนึ่งในนั้นจะเป็นพี่เอกมือกีตาร์จาก Blackhead อีกคนหนึ่งก็เป็นพี่เบนจามินที่เป็นนักร้องนำนี่แหละ Metropol อัลบั้มจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ คือแผ่นมันแบบเนี่ย อัลบั้มนี้น่าจะอยู่ในช่วงปี สองพันห้า ถ้าเทียบก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด โดยประมาณ เพลงเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย แล้วก็มีอยู่หลายเพลงเหมือนกันที่ถูกเอามาทำใหม่ อย่างเพลงที่มีชื่อว่า Nevermind ก็เอามาทำใหม่กับ Silly Fools ด้วย แต่เวอร์ชันของ Metropol จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็จะคล้ายๆกัน ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
Well, everybody thinks I'm wrong for you altogether.
ปกข้างใน ฟลุป Metropol ผมมาขอให้พี่เบนจามินแกเซ็นปกให้ ซึ่งแกเซ็นให้ นี่นี่คือลายเซ็นของพี่เบน Silly Fools ตัวสมาชิก Metropol ครับ ไม่รู้เห็นกันไหม เห็นละ เห็นไหม เห็นพี่เบนจามิน นี่พี่เอก Blackhead แล้วก็อันนี้อีกสมาชิกอีกสองคนนะครับ เฮ้ยปก นึกถึงแผ่น ซีดี หรือหรือเทปของยุคก่อนอะที่ข้างในจะมีเนื้อเพลงอะเราฟังเพลงไปแล้วเราก็อ่านเนื้อเพลงไปด้วย คนสักยุค เก้าสิบ สองพัน แปดสิบ อะไรเงี้ยจะเข้าใจโมเมนต์นี้ อืม บางทีอ่ะก็จะมีการเขียน Special Thanks ของศิลปิน อันนี้ไม่มีนะ แต่นี่คือ Metropol มีลายเซ็นพี่เบน นี่ ห้าร้อย ชุดเท่านั้นพี่เบนส่งมาให้ แต่คนบ้าหล่อหรูร้ายอ่ะมันจะไม่ธรรมดาเว้ย ปรากฏว่าพี่เบน พี่เบนจามิน แกส่งสิ่งนี้มาให้ นี่ ไม่รู้มีใครรู้จักไหม เป็น Silly Fools อัลบั้มมินิ เป็นอัลบั้มก่อนที่จะมีสตูดิโออัลบั้มอย่าง The One บอกว่ามันเป็น อี พี อัลบั้มก็ได้ แล้วความพิเศษของแผ่นเนี้ย ผมจำได้ว่าพี่เบนจามินเนี่ย อัลบั้มวางขายปั๊บแกซื้อเก็บไว้เอง เพราะฉะนั้นนี่คือแผ่น Silly Fools จากนักร้องนำของ Silly Fools อย่างพี่เบนจามิน และแกก็ทำการเซ็นให้ นี่คือแผ่นจริงๆนะ แผ่นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลยอะ ที่วางขายอะอืม นี่คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเป็นแผ่นที่มาจากมือของพี่เบนจามินจุงทับแนวนะครับ Silly Fools Mini มีเพลงอยู่แค่ ห้า เพลงและเป็นภาษาอังกฤษล้วน โดยเพลงที่อยู่ในอัลบั้มมินิจะไม่ถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้ม The One เลย ไม่มีเพลงจะต่างกัน อืม แค่นี้ คลิปนี้มาให้ดูแค่นี้ มีใครอยากฟังเพลงจาก Metropol ไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง สนใจไหม แต่ผมต้องบอกเลยนะว่า ผมไม่มีเครื่องเล่น ซี ดี ที่เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง แต่ผมสามารถเปิดเพลงในอัลบั้มนี้จาก PlayStation สาม ซึ่งสามารถฟังเพลงได้แต่มันก็จะตะกุกตะกักหน่อย อยากฟังไหม อยากฟังเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนิดนึงก็แล้วกัน ฟังจาก Play สามซะด้วย
It happens every single time, and I've been quite forgiving. Do what we want you to, you say. Speak when you're spoken to, you said. Try to stay within the lines and don't waste my precious time.
น่าจะโอเคแล้วแหละ น่าจะเป็นเทปที่ค่อนข้างที่จะพิเศษแล้วก็ extra นะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงใครมีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Metropol หรือว่า Silly Fools Mini หรือใครเป็นแฟนเพลงของพี่เบนจามิน เป็นแฟนเพลง Silly Fools ก็แวะเข้ามาทักทาย แวะเข้ามาคุยกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel คนบ้าหล่อหรูร้ายด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Never mind, I don't care what the others say. You and me, we see things in our way. Who's to say, who's to say what could happen today?